สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่น่ารักของผมเอพจนาครับผมวันนี้ นะครับ เปิดปฐมฤกษ์นะครับ กับคุณลุงวินัยตู้ฟักไข่ครับผมสวัสดีครับคุณลุงครับสวัสดีครับคุณลุงวินัยตู้ฟักไข่จากพิษณุโลกครับผม
สวัสดีครับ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 
สั่งตู้ฟักนะครับแล้วก็ให้ท่านเป็นที่ปรึกษาฟาร์มเราด้วยนะครับ
ใช่ครับยินดีครับยินดีให้คำปรึกษาทุกอย่างนะครับ
<laughs> ครับ ครับ ครับผม ก็ แฟนคลับ เอฟ ซี ของเอพจนานะครับถ้า อยากเลี้ยงนกกระจอกเทศหรือตู้ฟักไข่ไก่ฟักไก่ สวยงามฟัก ไก่ชนนะครับ เนี่ยฮะ สวยๆครับผม สวยๆครับ นะฮะ ครับผม คุณลุงครับ ตู้ฟักไข่เนี่ยคุณลุงได้ทำสต็อกไปไหมครับผม
เอ่อปกติเราไม่มีได้ทำสต็อกครับเราทำ เอ่อตามสั่งคำสั่งจอง ประมาณแบบว่าเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ pre-order
อ๋อ ครับ pre-order
pre-order
ครับอันนี้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
<laughs> ครับเพราะว่าเราทำกันเองไม่มีลูกจ้างไม่มีไม่มีช่างคือ
ครับ
ทำครอบครัวครับ
และ ครับ
แต่ก็ทำมานานแล้วสิบกว่าปีแล้วครับ
จ้ะ ตู้ฟักไข่ทำไมเอพจนาถึงเลือกของคุณลุงวินัยเพราะว่า สะดวกสบาย ไม่ได้ต้องเปิดแอร์ทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ครับ
ครับไม่ต้องเปิดแอร์
ของเราของเราเอ่อเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุด
ครับ ครับ
ในประเทศไทยของเราเป็นเจ้าแรกที่
ไม่ต้อง
ทำสำเร็จแล้วก็ยื่นจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้ว
ครับไม่ต้องใช้แอร์
ไม่ต้องใช้แอร์
ครับแล้วก็ ผมจะบอกว่าตู้ฟักไข่นะใครที่เลี้ยงนกกระจอกเทศ ในประเทศไทยผมไม่ได้บอกว่าฟาร์มไหนนะครับของคุณลุงเกือบทั้งหมด นะครับ เกือบทั้งหมดเราไม่ได้บอกว่าทั้งหมดนะลุงเนาะ
ใช่
<laughs> เกือบทั้งหมดนะครับวันนี้ดีใจมากๆคุณลุงมาส่งด้วยตัวเองแล้วก็จะมา test ด้วยตัวเองนะครับวันนี้ผมได้สั่งของคุณลุงมาหนึ่งตู้แล้วก็อีกไม่นานผมก็จะ สั่งคุณลุงอีก หนึ่งตู้อาจจะเอาใหญ่ขึ้น
น่าจะใหญ่ขึ้นครับดูดูดู
ครับน่าจะใหญ่ขึ้น ครับ
ดูจำนวนนกแล้ว
ครับ
น่าจะต้องใหญ่กว่านี้ครับ
ครับผมถ้าแฟนๆของเอพจนานะครับที่ซื้อนกไปแล้วก็ที่ อยากจะทำฟาร์มนกกระจอกเทศนะครับสนใจ ตู้ฟักไข่ นกกระจอกเทศตู้ฟักไข่ไก่ฟักไข่ไก่ชนไก่สวยงาม
ทุกอย่างครับ
หงส์ ห่านได้หมดนะครับ
ได้หมดได้หมดนกแก้วนก
ติด ได้หมดเลย
เอ่ออะไรได้หมดครับ
จ้ะ
ของเราทำทำแล้วก็
สั่ง มาตรฐาน
มาตรฐาน
ครับมาตรฐานจริงๆแล้วคุณลุง ส่งเอง
ส่งเอง
แล้วก็มาเทสเองด้วย
ครับ
นะครับขอบคุณมากๆครับแล้วก็ถ้าใครสนใจก็ ผมจะแนบเบอร์ของคุณลุงไว้ให้
ได้ครับ
นะครับ แนบเบอร์ของคุณลุงไว้ให้แล้วก็โทรประสาน
เอ่อ ช่องทางติดต่อโดยตรงของเราก็มี
ครับ
Facebook วินัยโพสมบัติ
ครับ
ครับ
เข้าไปเลย
เข้าไปเลยครับ
ครับ แล้วก็คุณลุงจะให้คำแนะนำอย่างดีมากผมประทับใจตั้งแต่วันแรกที่ได้คุย
ขอบคุณมากครับ
<laughs> ครับผม
ครับ
ขอบคุณคุณลุงมากๆนะครับที่มาส่งครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
คุณลุงสวัสดีครับ ครับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่น่ารักนะครับ ถ้าสนใจด้วยพี่น้องเด้อโทรมากกันละกันครับ ผมตู้ฟักไข่คุณลุงวินัยโพสมบัตินะครับ พิษณุโลก แต่ส่งทุกที่ของประเทศไทยนะครับ
ทั่ว ทั่วประเทศไทย
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ